การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ได้เกิดขึ้นแล้ว ไทยรับมอบ JAS สามสิบเก้า E Gripen จากสวีเดนเครื่องบินรบสมรรถนะสูงที่พร้อมพลิกสมดุลทางทหารของอาเซียน การเสริมแกร่งครั้งนี้กำลังเขย่าทั้งภูมิภาค ทุกสายตาจับจ้องมาที่ไทย การส่งมอบ JAS สามสิบเก้า E Gripen ให้แก่กองทัพอากาศไทยถือเป็นก้าวที่สำคัญในด้านความมั่นคง เครื่องบินรบรุ่นใหม่นี้มาพร้อมกับสมรรถนะล้ำสมัย ทั้งระบบเรดาร์ เอ อี เอส เอ ที่ตรวจจับได้ไกลและแม่นยำระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์ที่ป้องกันการโจมตีไซเบอร์และเรดาร์กวนสัญญาณ รวมถึงขีดความสามารถในการใช้อาวุธหลากหลายชนิด Gripen E ไม่ได้ถูกออกแบบมาเพื่อโจมตีเพียงอย่างเดียว แต่ยังสามารถปฏิบัติการป้องกัน ปราบปรามภัยคุกคามและลาดตระเวนได้ในเครื่องเดียว ความคล่องตัวและค่าใช้จ่ายที่ถูกกว่าลำอื่นในระดับเดียวกัน ทำให้ไทยได้รับทั้งคุณภาพและความคุ้มค่า การมาถึงของ Gripen E ครั้งนี้จึงไม่ใช่เพียงการเพิ่มอาวุธใหม่ แต่เป็นการยกระดับกองทัพอากาศไทยให้ขึ้นไปอยู่แถวหน้าของภูมิภาค หลายคนสงสัยว่าทำไมไทยถึงเลือก Gripen E แทนที่จะเป็นเครื่องบินจากประเทศมหาอำนาจอื่น คำตอบคือไทยต้องการเครื่องบินที่ทั้งทันสมัย คล่องตัวใช้งบประมาณที่ไม่สูงเกินไปและยังสามารถบำรุงรักษาได้ง่าย Gripen E ตอบโจทย์ทุกข้อไม่เพียงแต่มีเทคโนโลยีเทียบชั้นเครื่องบินรบระดับท็อปเท่านั้น แต่ยังมีระบบที่เหมาะสมกับสภาพแวดล้อมการบินในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ นอกจากนี้สวีเดนยังให้การสนับสนุนด้านการฝึกอบรมบุคลากรและการถ่ายทอดเทคโนโลยี ทำให้ไทยไม่เพียงแค่ซื้อเครื่องบิน แต่ยังได้โอกาสพัฒนาองค์ความรู้ทางการทหารในระยะยาวอีกด้วย Gripen E เป็นหนึ่งในเครื่องบินรบที่ถูกยกให้เป็น Multi-Role Fighter ที่แท้จริงด้วยความเร็วสูงสุดถึงแมคสองและระยะปฏิบัติการมากกว่า สี่พัน กิโลเมตร ทำให้สามารถตอบสนองต่อภัยคุกคามได้อย่างรวดเร็วและยืดหยุ่น ระบบเรดาร์ Raven อี เอส ศูนย์ ห้า อา เอ เอส เอ สามารถติดตามเป้าหมายได้หลายร้อยกิโลเมตร และล็อกเป้าพร้อมกันหลายเป้า Gripen E ยังมีระบบป้องกันตนเองขั้นสูงเช่นเครื่องปล่อยเป้าลวงและระบบแจ้งเตือนการถูกล็อกเป้า จุดเด่นอีกอย่างคือการใช้เทคโนโลยีเชื่อมโยงข้อมูลแบบเรียลไทม์ ทำให้ไทยสามารถเชื่อมต่อข้อมูลกับกำลังทางบกและเรือได้ทันที เพิ่มประสิทธิภาพการรบแบบเครือข่าย การเข้าประจำการของ Gripen E ช่วยเพิ่มความสามารถของกองทัพอากาศไทยอย่างมหาศาล เดิมทีไทยมีเครื่องบินหลักอย่าง เอฟ สิบหก และ JAS สามสิบเก้า ซี ดี Gripen แต่ด้วยการเสริมกำลังครั้งนี้ไทยสามารถสร้าง กองกำลังผสม ที่ทั้งทันสมัยและสมดุลเครื่องบินรุ่นใหม่ช่วยให้ไทยสามารถวางแผนยุทธศาสตร์เชิงรุกและเชิงรับได้ยืดหยุ่นมากขึ้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งในภารกิจป้องกันน่านฟ้า และการตอบสนองต่อภัยคุกคามที่เกิดขึ้นทันที นอกจากนี้ยังช่วยเพิ่มขีดความสามารถในการฝึกซ้อมร่วมกับพันธมิตร และสร้างภาพลักษณ์ให้กองทัพไทยมีความพร้อมในระดับสากล ทันทีที่ข่าวการรับมอบ Gripen E ของไทยแพร่กระจายออกไปประเทศเพื่อนบ้านในอาเซียนต่างจับตามองอย่างใกล้ชิด โดยเฉพาะเวียดนามมาเลเซียและอินโดนีเซียที่ต่างก็มีการพัฒนาเครื่องบินรบของตนเอง การที่ไทยมี Gripen E ทำให้สมดุลกำลังทางอากาศในภูมิภาคเปลี่ยนแปลงทันที หลายประเทศกังวลว่าอาจเกิดการแข่งขันสะสมอาวุธครั้งใหม่ ขณะที่บางประเทศมองว่านี่คือโอกาสในการร่วมมือซ้อมรบและเสริมสร้างพันธมิตร แต่ไม่ว่าในมุมใดความเคลื่อนไหวครั้งนี้ได้สร้างแรงสั่นสะเทือนไปทั่วภูมิภาคจริงๆ สำหรับสวีเดนการส่งออกกริปเพนอีให้ไทยไม่ใช่เพียงการค้าขายอาวุธธรรมดา แต่เป็นการสร้างพันธมิตรทางยุทธศาสตร์ สวีเดนย้ำว่ากริปเพนอีถูกออกแบบมาเพื่อมอบความคุ้มค่าและความทันสมัยแก่ประเทศคู่ค้า และไทยถือเป็นหนึ่งในลูกค้าที่มีศักยภาพสูง การทำสัญญาครั้งนี้ยังเป็นการตอกย้ำชื่อเสียงของสวีเดนในฐานะผู้ผลิตอาวุธที่น่าเชื่อถือ และช่วยเปิดตลาดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ในระยะยาว นอกจากด้านการทหารแล้วการจัดซื้อกริปเพนอียังมีผลต่อเศรษฐกิจและอุตสาหกรรมการบินของไทย การที่สวีเดนให้การถ่ายทอดเทคโนโลยีบางส่วน ช่วยให้วิศวกรและนักบินไทยได้เรียนรู้และพัฒนาความรู้ใหม่ๆสิ่งนี้สามารถต่อยอดไปสู่การพัฒนาอุตสาหกรรมการบินภายในประเทศในอนาคต ขณะเดียวกันค่าใช้จ่ายในการดูแลและฝึกอบรมยังหมุนเวียนกลับเข้าสู่ระบบเศรษฐกิจ สร้างงานและรายได้ให้แก่คนไทย การที่ไทยรับมอบกริปเพนอีไม่เพียงสร้างแรงสั่นสะเทือนในอาเซียน แต่ยังไปเข้าตาของชาติมหาอำนาจอย่างจีนและสหรัฐอเมริกา ทั้งสองประเทศต่างมีอิทธิพลในภูมิภาค และจับตามองความเคลื่อนไหวของไทยอย่างใกล้ชิด สหรัฐอาจมองว่านี่คือการเสริมความแข็งแกร่งของพันธมิตร ขณะที่จีนอาจระวังว่าไทยกำลังสร้างสมดุลอำนาจในภูมิภาค การที่ไทยเลือกอาวุธจากสวีเดนจึงเป็นสัญญาณว่าไทยต้องการความเป็นอิสระ ไม่ผูกขาดกับมหาอำนาจใดมหาอำนาจหนึ่ง ในเชิงยุทธศาสตร์การมีกริปเพนอีทำให้ไทยสามารถปกป้องน่านฟ้าและผลประโยชน์ทางทะเลได้ดียิ่งขึ้น ไม่ว่าจะเป็นอ่าวไทยหรือทะเลอันดามัน เครื่องบินรบนี้สามารถตอบสนองต่อภัยคุกคามได้รวดเร็ว และสร้างความมั่นใจให้กับพันธมิตร ขณะเดียวกันก็เป็นการส่งสารถึงทุกประเทศในภูมิภาคว่า ไทยพร้อมปกป้องอธิปไตยของตน การรับมอบ JAS สามสิบเก้า E Gripen ของไทยเป็นเหตุการณ์ที่พลิกหน้าประวัติศาสตร์ ไม่เพียงแต่เสริมกำลังให้กองทัพ แต่ยังสะท้อนถึงการก้าวเข้าสู่บทบาทใหม่ในเวทีอาเซียน ทุกฝ่ายกำลังจับตามองการเคลื่อนไหวครั้งต่อไป ว่าไทยจะใช้ขีดความสามารถใหม่นี้อย่างไร จะเป็นเพียงการป้องปรามหรือจะนำไปสู่การสร้างพันธมิตรใหม่ๆในอนาคตสิ่งหนึ่งที่แน่นอนคือการรับกริปเพนอีครั้งนี้ได้เปลี่ยนภาพลักษณ์ของไทยในสายตาโลกไปแล้ว